โอ้ครับ เตี๋ยวเรือร้านเจเอครับนี่โอ้เจเอบ้านโนนสายเด้อครับ โอ้เห็ดกินมาส่งนะครับข้างบ้านนี่นะครับนี่ ก๋วยเตี๋ยวเรือทำเพราะอยากกินมันนะก๋วยเตี๋ยวเฮ็ดเอง โอ้น่ากินแห้ง นี่ครับ มื้อกลางวันวันนี้นะครับ เออมีออเดอร์สั่งไรบ่นี่ฮึ <laughs> เฮ็ดเป็นเบิดเลยเนาะโอ้ น้องข้างบ้านแล้วครับนี่เอา เตี๋ยวเรือ ร้านเจเอ บ่ได้เฮ็ดบ่ได้แม่นร้านเด้ครับผมบอกไปซื้อแต่ว่าเฮ็ดกินเองนะ เออ โอ้บรรยากาศนะครับเนาะ
อืม เอาฝรั่ง
อืมเมนูเมนูครับ อืม มากินข้าวด้วยกันครับมื้อนี้ข้าวกลางเว้น มากินอยู่บ้านแม่เอนะครับเนาะนี่เพิ่นมียำนะครับนี่ ยำรวมเนาะเพิ่นมียำข้าวโพดนะครับกับไก่ทอดแม่อีคิวสั่งขายในหมู่บ้านนะครับนี่กรอบดีขนาดเลยแม่อันละสิบบาทครับนี่ อืม อืมกรอบคือ เค เอฟ ซี เลย อืม แซ่บเนาะ มันตั้งร้านใหม่เนาะกินกับส้มตำนะครับเนาะอุ้ย อืม เป็นฝ้าย กับปลานิลทอด มื้อนี้ได้มาแปะเพิ่น <laughs> แต่ผมก็ซื้อไก่ซื้อหยังมาเนาะ มา เดินมามาแจม อืมเป็นฝ้าย มาแจมเพิ่นเพิ่นเพิ่นก็กิน ตำส้มตำแล้วก็เอิ้นมากินโอ้แซ่บหลายนะครับ คือหอทีมงานในใส่ประกอบ ข้าวเหนียวอืมกินกับเฟืองฝ่าเฟืองฝ่าถ่ายรูปอยู่ เฟืองฝ่าถ่ายกล่องอยู่
<laughs> น่ากิน
แซ่บครับ อาหารกลางเว้น
อืม
บรรยากาศบ้านเฮานี่สังกะสี กินแบบ อิหยังกว่าแบบ
ข้ามรั้ว <laughs> เอิ้นข้ามรั้วเลย
อืมบ้านแบบวินเทจได้นี่ เออเพื่อนวินเทจเพื่อนตอนเรานี่แหละเอิ้นว่าเพื่อนวินเทจ <laughs> อืม เดี๋ยวลองอันนี้ผลไม้ ยำข้าวโพดนะครับเนาะ อืมเพิ่นก็เฮ็ดหน้าตาออกมาแล้วดูดีเลย อืมแซ่บ หอมก็บ่เหลือ แต่ว่าให้อะไรมันอยู่นี่เนี่ย ส้มตำใส่บักกอกนี่แซ่บบักกอกอยู่หัวหน้านะ อืม
โอ้ยสีเป็นตาแซ่บอีหลีเบิด
ดีนะแซ่บอืม
ก็จะแซ่บอยู่ล่ะ
อืม
<laughs>
เขาเว้นนะครับ
เขาเว้นช่วงบ่าย
ลงบ่ายบ่ายโมงละ
ๆบ่ายสองแล้วมั้ง
อืมไก่ย่างมันแซ่บด้วยครับเอ้ยไก่ทอด แซ่บกรอบ อืม กรุบๆเลยอันละสิบบาท
อืม
อืมคำชำ ภาษาว่าหันถอดมาใหม่ๆเลย บาทดีคือสั่ง ในในบ้านนะในหมู่บ้าน อันละสิบบาทลูกชิ้นทอดด้วยก็มี อืม อืม สุดยอด อืม เจ้าของแม่ครัวมาทันได้กินอยู่ผมสัตว์ก่อน อืม
ข้าวเหนียว
อืม
คน พอแล้วล่ะ
อืมเดี๋ยวมือกล่องบ่พอแล้ว มือกล่องบ่พอแล้วอืมสุดยอด
เอา
อืมทอดปลานิ่น มามามา
เอาเอาก๋วยเตี๋ยวมาผสมนำแหน่เพิ่นน่ะ
นี่ก๋วยเตี๋ยวเฮ็ดแต่หมู่บ้าน
<laughs>
เอาอย่างนี้ตัวนี้
เออ
อืมก๋วยเตี๋ยวเรือเพิ่น
ก๋วยเตี๋ยวเรือ
มื้อนี้บ่มีตับ อืม อืมสดน้ำก๋วยเตี๋ยวเรือ ก๋วยเตี๋ยวเรือนี่ก็เติมน้ำส้มไปหน่อยนึงกับพริกพริกป่นกับไอ้ไอ้เรื่องแล้วแซ่บ อืม อืมแซ่บ เฮ็ดเป็นวัตถุอย่าง อืม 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 แซ่บวัตถุอย่างครับเมนูมื้อนี้ บรรยากาศดีๆบ้านเฮาครับผมขอบคุณที่มากินข้าวด้วยกันครับบ๊ายบายครับ